สวัสดีค่ะ อินเดียคนเดียวไม่เดียวดาย ยี่สิบเอ็ด วัน จากเมืองพาราณสี มาถึงคืนที่สอง เมืองชัยปุระแล้วนะคะ พรุ่งนี้ไปดูกันว่าเมืองสีชมพูจะสวยงามสักแค่ไหน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ คืนที่สอง โอเค สี่ร้อยกว่าบาท คืออยากจะช่วยผู้โดยสารน่ะ โอเค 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 But you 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 have a
Yeah.
you
Okay. Yeah, Maggie.
Yes, good.
Okay. Thank you.
Thank you. Thank you very much. มีแต่มะเขือเทศกับหัวหอมมา แต่รสชาติมันอร่อยมาก อืม อย่างไม่น่าเชื่อว่ามันอร่อย มาอินเดียอย่าลืมติดเอาตัวแปลงขาปลั๊กไฟมาด้วยนะคะ เพราะว่ารูปลั๊กของเขาจะไม่เหมือนบ้านเรา นะเนี่ย ถ้ามีลิก ลิกชอ เขาเรียกอะไรนะ ลิกชอ มารับเราในราคา สี่สิบ รูปีก็จะไป ถ้าไม่ได้ราคานี้จะเดิน ใจอ่อนนะ ห้าสิบ รูปี
Yeah.
ห้าสิบ รูปีก็ต้อง เอาเถอะ ดีกว่าเดินเหงื่อซก
Yeah.
Yes. Okay. fifty รูปี ใกล้มาก ทำนะ
Yeah.
โอเค Thank you. Okay. Thank you for fifty rupee.
Okay.
Smiling.
Yeah.
<laughs> พาธิกาเกตคือประตูเมืองนะคะ ซึ่งเคยเห็นในรูปถ่ายแล้วแบบสวยมาก และดูจากแผนที่ เอ่อ เขาจะอยู่ใกล้กับสนามบิน ดังนั้นก็เลยวางแผนว่าจะมาถ่ายรูปที่เนี่ยในตอนเช้า เพราะว่าคนจะได้น้อย และก็จะได้ประหยัดค่ารถไม่ต้องวนไปวนมาก็เลยพักแถวสนามบิน จะได้มาใกล้ๆ แล้วเราก็ไม่ต้องเข้าเมือง ค่อยเข้าเมืองทีเดียวที่นี่สวยงามด้วยลวดลายและโทนสีหวานละมุน เหมาะแก่การเป็นฉากหลังในการโพสท่ามากค่ะ นอกจากนี้ยังมีภาพวาดสวยๆ ทั้งภาพวาดสีน้ำ และภาพแนวการ์ตูนแบบอินเดีย ที่เป็นรูปผู้หญิงหน้ายาวๆ น่ารักเชียวล่ะค่ะ ถ้ามาที่นี่อาจจะต้องเผื่อเวลาให้มาเช้าๆนิดนึงนะคะ เพราะถ้ามีคนก็จะถ่ายรูปไม่สวยที่อินเดียเขาก็จะมากันเป็นคู่ๆ แล้วก็ภาพเพื่อนผู้ชายที่ไปไหนมาไหนด้วยกันเป็นคู่ หรือว่าแสดงความสนิทสนมกันมากๆ เหมือนจะเป็นเรื่องปกติที่อินเดียนะคะ มาอินเดียคนเดียวไม่เหงาแต่ก็ขาดนางแบบค่ะ มันก็จะถ่ายรูปแล้วมันแห้งๆหน่อย โชคดีมาเจอสองสาวน่ารัก ได้นางมาเป็นแบบรู้สึกสดชื่นแล้วตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าต้องใช้ภาษาอังกฤษพูดกับนาง พูดผิดพูดถูกตลอดค่ะ What's your name?
Hi, I'm Amalina from Malaysia.
Yes, you from Malaysia. You?
Hi, I'm Aina from Malaysia too.
Oh, nice to you. Nice to meet you.
Nice to meet you. Thank you for the beautiful pictures.
Oh, yes, supermodel. Next, next supermodel. Okay, bye.
Bye.
See you.
สายแล้วเช็ครูปว่าใช้ได้ ได้เวลากลับแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าคืนนี้จะต้องไปพักอีกฝั่งหนึ่งของเมือง ต้องกลับไปคืนห้อง ว่าจะเดินกลับที่พักเองจะได้ชมวิว ไปตลอดทาง เดินเดินมาพี่แท็กซี่คนนี้ก็มาตื้อตลอด แต่เราก็ทำเป็นหยิ่งเดินเลยนะคะ แต่พอจะข้ามถนนไม่ไหวค่ะ ต้องหันมามอง แกก็ยังตื้ออยู่ เลยต้องใจอ่อน นั่งรถแกกลับในราคา ห้าสิบ รูปีนี่คือออมเล็ตนะคะ คือไข่เจียวบ้านเรานั่นเอง และนี่คือสลัด มันคือสลัด อลังการงานว่าสร้างมาก โอเค thank you มิวนี่มิวจริงๆ โอเค thank you
Okay.
What?
Take me selfie.
ฮะ
Selfie.
อ๋อ เซลฟี่ โอเค but um โอเค No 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 อ่ะ โอเค One two three โอเค uh, one two three คือมีความรู้สึกว่ารีบย้ายโรงแรมโดยด่วน มันหน้าเด็กหรือไงเนี่ยส่องหน้าตัวเองหน่อย
नीचे में देखा हुआ
तुम्हारा
मुझे
हाँ
तुम्हारा
लो ब्लॉक करो फिर
कौन सा वाला?
गीला खाना है तुम्हारा।
अरे वो दे देंगे, मैं ग्यारह बारह बजे दे देंगे, ऊपर वाले में चलो हो जाए।
Okay, thank you. You welcome. Nice.
Nice. Thank you. And water, water.
<laughs>
Water also very nice.
Nice. Everybody. Nice.
Your place.
I know. India, okay.
हाँ, I am in India.
Mister India. Uh, uh, sa,
Saloni.
Saloni.
Golu. Golu.
Golu.
India.
Golu, Golu. Golu. Saloni.
Mister India.
Mister India. Yes, yes.
जा गोलू जा।
बोलो तुम उठा लो।
So heavy.
अरे जा रे जा। अरे दिमाग में जा।
आ रही है।
मेरे से नहीं उठेगा, तेरे से उठ जाएगा। कैसे तेरे पापा बातें करते हैं, अजीब अजीब सी करेगा। तू तो जादू चली है क्या?
एक वाली चाबी दे, जल्दी चाबी दे।
Do you have Wi-Fi?
या
Password? Okay. คือ Home Sweet Home คืนที่สองนะคะ คืนที่สองห้องน้ำดูห้องน้ำก่อน ไม่เห็นเลย เป็นยังไงบ้างโอเคห้องน้ำโอเค พื้นไม่มีหยดขาวๆเลยดี คืนละ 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 ดึง มองเห็นไหม ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด สามร้อยเจ็ดสิบสองบาทค่ะ ตอนหนึ่งคืนค่ะ สามร้อยเจ็ดสิบสองบาทตอนหนึ่งคืน ฟังเอาไว้ รีบมาเที่ยวเลยนะคะ สามร้อยเจ็ดสิบสองบาทตอนหนึ่งคืน แล้วเมื่อกี้เหมาเหมารถตุกๆเอาไว้ เอ่อ หกร้อยรูปี คิดเป็นเงินไทยแล้วก็ไม่ถึงสามร้อยบาท ในเวลาบ่ายสอง ถึงหนึ่งทุ่มไม่รู้ทางเดินจะทางนี้จะเดินขึ้นไปบนนั้นได้ไหมเนาะ ถ้าเดินได้นี่แบบดีเลยอะ จะได้ไปถ่ายซันเซ็ต รถมารับหรือยัง
Hi, nice to meet you guys. How's everything good?
What's your name again?
Sharik. My name is Sharik. I'm
Harik.
yeah, and I'm from Jaipur. And I just met this this lady, and she just took me some nice pictures, and she just called me like I looks like one of the movie star.
Uh-huh.
Her name is his name is
Bad Bradley Bradley Cooper.
Wesley Cooper, and I get like I'm like what <laughs> really? And she just took for me amazing pictures now.
Okay, okay, thank you.
Thank you. Nice meeting you. Namaste.
สวัสดีค่ะ
Sawadee ka.
अरे सुबह जरा सी बात के ऊपर मुझको बड़ा लॉलीबॉल घर वहाँ से अस्पताल से गई घर घर जाके और रोटी वोटी खाई होगी।
นี่ไม่ใช่ขยะนะคะ ของฝากป้านกค่ะ ใส่ถุงดำเตรียมทิ้งได้เลย เอาไอ้นั่งรออาหาร อีกที โยเกิร์ตอร่อยมากให้ตายเหอะ แต่ข้าวมันน่ากินเนาะ โฟกัสหน่อยสิมันไม่ฟูอ่ะ อืม แกงมันรสชาติแปลกๆ มันเครื่องเทศจัดไปหน่อย แต่โยเกิร์ตอร่อยมาก ขอบอก